หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบเอ็ด ดาวิดกับขนมปังบริสุทธิ์ แล้วดาวิดก็มาที่เมืองโนบไปหาอาหิเมเลกปุโรหิตและอาหิเมเลกตัวสั่นมาหาดาวิดพูดกับท่านว่าทำไมท่านจึงมาคนเดียว และไม่มีใครมากับท่านดาวิดจึงพูดกับอาหิเมเลกปุโรหิตว่าพระราชาทรงบัญชาข้าพเจ้าให้ทำเรื่องหนึ่งทรงรับสั่งแก่ข้าพเจ้าว่าอย่าให้ใครรู้อะไรถึงเรื่องที่เราใช้เจ้าไปทำนั้น และด้วยเรื่องซึ่งเราได้บัญชาเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้นัดหมายไว้กับพวกคนหนุ่มณที่แห่งหนึ่งเวลานี้ท่านมีอะไรอยู่บ้างให้ขนมปังข้าพเจ้าสักห้าก้อน หรืออะไรที่ท่านหาได้ปุโรหิตนั้นตอบดาวิดว่าข้าพเจ้าไม่มีขนมปังธรรมดาเลย แต่มีขนมปังบริสุทธิ์ ขอแต่พวกคนหนุ่มได้อยู่ห่างจากผู้หญิงมาก็แล้วกัน และดาวิดตอบปุโรหิตว่าที่จริงเมื่อพวกเราออกไปปฏิบัติงานผู้หญิงก็ถูกกันให้ห่างจากพวกเรา เหมือนครั้งก่อนๆ ที่ข้าพเจ้าออกไปแม้การเดินทางธรรมดากายของพวกคนหนุ่มก็บริสุทธิ์อยู่แล้วยิ่งวันนี้กายของพวกเขาก็ยิ่งบริสุทธิ์กว่า ดังนั้นปุโรหิตจึงมอบขนมปังบริสุทธิ์ให้แก่ดาวิดเพราะที่นั่นไม่มีขนมปังอื่นนอกจากขนมปังเฉพาะพระพักตร์ซึ่งเก็บมาจากเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อวางขนมปังใหม่ในวันที่เก็บเอาขนมปังเก่านั้นออกไปในวันนั้นมีชายที่เป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของซาอูลอยู่ที่นั่นถูกจำกัดให้เฝ้าพระยาเวห์อยู่ เขาชื่อโดเอกคนเอโดมเป็นหัวหน้าคนเลี้ยงสัตว์ของซาอูล และดาวิดพูดกับอาหิเมเลกว่าที่นี่ท่านไม่มีหอกหรือดาบติดมืออยู่สักเล่มหนึ่งหรือด้วยข้าพเจ้าไม่ได้นำดาบหรือเครื่องอาวุธติดมาเลยเพราะราชการของพระราชาเป็นเรื่องด่วน ปุโรหิตนั้นจึงกล่าวว่าดาบของโกลิอัทคนฟิลิสเตียซึ่งท่านฆ่าที่หุบเขาเอลานั้นดูสิยังถูกผ้าห่ออยู่ที่ข้างหลังเอโฟดถ้าท่านจะเอาดาบนั้นจงเอาไปเถิดนอกจากเล่มนี้แล้วก็ไม่มีดาบอื่นอีก และดาวิดพูดว่าไม่มีดาบอื่นเหมือนดาบเล่มนั้นแล้วเอาให้ข้าพเจ้าเถิด ดาวิดหนีไปเมืองกัตและดาวิดก็ลุกขึ้นในวันนั้นหนีจากซาอูลไปหาอาคิสกษัตริย์เมืองกัตและพวกมหาดเล็กของอาคิสทูลว่าดาวิดคนนี้ไม่ใช่หรือที่เป็นกษัตริย์ของแผ่นดินนั้นพวกเขาไม่ได้ร้องเพลงและเต้นรำหรือว่าซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆและดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆและดาวิดก็เก็บถ้อยคำเหล่านี้ไว้ในใจและกลัวอาคิสกษัตริย์เมืองกัตยิ่งหนักท่านจึงเปลี่ยนอากัปกิริยาต่อหน้าพวกเขาและทำตนเป็นคนบ้า เมื่ออยู่ในอำนาจของพวกเขาเที่ยวกาไว้ที่ประตูรั้วและปล่อยให้น้ำลายไหลลงเปรอะเคราอาคิสจึงรับสั่งกับพวกมหาดเล็กของพระองค์ว่านี่แน่พวกเจ้าเห็นว่าคนนั้นบ้า แล้วพวกเจ้าพาเขามาหาเราทำไม เราขาดคนบ้าหรือเจ้าจึงพาคนนี้มาทำบ้าต่อหน้าข้าคนอย่างนี้ควรเข้ามาในวังของข้าหรือ หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสอง ดาวิดกับผู้ติดตามที่อดุลลัม ดาวิดก็ไปจากที่นั่นหนีไปอยู่ที่ถ้ำอดุลลัม เมื่อพวกพี่ชายของท่านและพงศ์พันธุ์ของบิดาท่านทั้งสิ้น ได้ยินเรื่องพวกเขาก็ลงไปหาท่านที่นั่นนอกนั้นทุกคนที่มีความทุกข์ยากและทุกคนที่มีหนี้สินและทุกคนที่ไม่พอใจก็รวมกันมาหาท่าน และท่านก็เป็นหัวหน้าของพวกเขามีคนมาอยู่กับท่านประมาณสี่ร้อยคน ดาวิดก็ออกจากที่นั่นไปยังเมืองมิสปาในโมอับและท่านทูลพระราชาแห่งโมอับว่าขอโปรดให้บิดามารดาของข้าพเจ้า ออกมาอยู่กับพวกพระองค์เถิด จนกว่าข้าพเจ้าจะทราบว่า พระเจ้าจะทรงกระทำประการใดเพื่อข้าพเจ้าและท่านก็นำบิดามารดามาฝากไว้กับพระราชาแห่งโมอับและพวกท่านก็อาศัยอยู่กับพระราชาตลอดเวลาที่ดาวิดอยู่ในที่กำบังเข้มแข็ง แล้วผู้เผยพระวจนะกาดพูดกับดาวิดว่าท่านอย่าอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งนี้เลยจงเข้าไปในแผ่นดินยูดาห์เถิดดาวิดก็ไปและมาอยู่ในป่าเฮเรต ซาอูลทรงประหารปุโรหิตเมืองโนบ ซาอูลทรงทราบว่ามีผู้พบดาวิดและพวกที่อยู่กับท่านเวลานั้นซาอูลประทับที่เมืองกิเบอาใต้ต้นสนหมอกณที่เนินสูง ทรงถือหอกอยู่และพวกมหาดเล็กของพระองค์ก็ยืนอยู่รอบพระองค์และซาอูลตรัสกับพวกมหาดเล็กที่ยืนอยู่รอบพระองค์ว่าพวกเจ้าพงพันธุ์เบนยามินจงฟังเถิดบุตรของเจสซีจะให้นาและสวนองุ่นแก่พวกเจ้าทั้งหลายหรือจะตั้งพวกเจ้าให้เป็นผู้บังคับการกองพันกองร้อยหรือพวกเจ้าทั้งหมดคิดกบฏต่อเราไม่มีใครแจ้งแก่เราเลยเมื่อลูกของเราทำพันธสัญญากับบุตรของเจสซีนั้นไม่มีใครในพวกเจ้าร่วมทุกข์กับเราหรือแจ้งแก่เราว่าลูกของเราปลุกปั่นผู้รับใช้ของเราให้ต่อสู้เราคอยซุ่มดักเราอยู่อย่างทุกวันนี้โดเอกคนเอโดมหัวหน้าพวกมหาดเล็กของซาอูลจึงทูลตอบว่าข้าพระบาทเห็นบุตรเจสซีมาที่เมืองโนบมาหาอาหิเมเลกบุตรอาหิทูบแล้วเขาก็ทูลถามพระยาเวห์ให้ท่านและให้เสบียงอาหารและให้ดาบของโกลิอัทคนฟิลิสเตียแก่ท่านไปแล้วพระราชาก็ใช้ให้ไปเรียกอาหิเมเลกปุโรหิตบุตรอาหิทูบและพงศ์พันธุ์บิดาของท่านทั้งสิ้นที่เป็นพวกปุโรหิตที่อยู่เมืองโนบทุกคนก็มาหาพระราชาและซาอูลตรัสว่าบุตรอาหิทูบเอ๋ยจงฟังเถิดเขาทูลตอบว่าเจ้านายของข้าพระบาทข้าพระบาทอยู่ที่นี่ และซาอูลตรัสแก่เขาว่าทำไมพวกเจ้าจึงร่วมกันกบฏต่อเราทั้งเจ้าและบุตรของเจสซีในการที่เจ้าให้ขนมปังและดาบแก่เขาและทูลถามพระเจ้าให้เขา เขาจึงลุกขึ้นต่อสู้เรา และคอยซุ่มดักเราอยู่อย่างทุกวันนี้และอาหิเมเลกทูลตอบพระราชาว่าในบรรดาข้าราชการของฝ่าพระบาท มีใครเล่าที่จะซื่อสัตย์อย่างดาวิดราชบุตรเขยของพระราชาผู้บังคับบัญชาทหารราชองครักษ์และเป็นผู้มีเกียรติในพระราชสำนักของฝ่าพระบาทวันนั้นข้าพระบาททูลขอพระเจ้าครั้งแรกเพื่อเขาจริงหรือไม่เป็นเช่นนั้นแน่ ขอพระราชาอย่าทรงกล่าวโทษสิ่งใดต่อผู้รับใช้ของพระองค์ หรือพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาของข้าพระบาทเพราะผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทไม่ทราบเรื่องทั้งหมดนี้เลยไม่ว่ามากหรือน้อย พระราชาตรัสว่าอาหิเมเลกเจ้าจะต้องตายแน่ทั้งเจ้าและพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาเจ้าด้วยและพระราชาก็รับสั่งแก่ราชองครักษ์ผู้ยืนเฝ้าอยู่ว่า จงหันมาฆ่าพวกปุโรหิตของพระยาเวเสียเพราะว่ามือของพวกเขาอยู่กับดาวิดและเพราะพวกเขารู้แล้วว่ามันหนีไป แต่ไม่แจ้งให้เรารู้แต่ผู้ข้าราชการของพระราชาไม่ยอมลงมือฆ่าพวกปุโรหิตของพระยาเวแล้วพระราชาจึงตรัสกับโดเอกว่าเจ้าจงหันไปฆ่าปุโรหิตเหล่านั้นโดเอกคนเอโดมก็หันไปฟันบรรดาปุโรหิตในวันนั้นเขาฆ่าชายที่สวมเอโฟดผ้าป่านเสียแปดสิบห้าคน และเขาประหารชาวเมืองโนบซึ่งเป็นเมืองของปุโรหิตเสียด้วยคมดาบฆ่าทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กและเด็กกินนมโค ลาและแกะด้วยคมดาบแต่บุตรชายคนหนึ่งของอาหิเมเลกบุตรอาหิทูบชื่ออาบิยาธารอดพ้นและหนีตามดาวิดไปอาบิยาธาก็บอกดาวิดว่าซาอูลประหารพวกปุโรหิตของพระยาเวดาวิดจึงพูดกับอาบิยาธาว่าในวันนั้นเมื่อโดเอกคนเอโดมอยู่ที่นั่น เรารู้แล้วว่าเขาจะทูลซาอูลแน่เราเองเป็นเหตุแห่งความตายของทุกคนในพงศ์พันธุ์บิดาท่าน จงอยู่กับเราเถิดอย่ากลัวเลยเพราะผู้ที่แสวงหาชีวิตของเรา ก็แสวงหาชีวิตของท่านด้วยแต่ท่านจะปลอดภัยเมื่ออยู่กับเรา หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสาม ดาวิดช่วยกู้เมืองเคอีลา พวกเขาบอกดาวิดว่าดูสิพวกฟิลิสเตียกำลังรบเมืองเคอีลาอยู่และปล้นเอาข้าวที่ลานดาวิดจึงทูลถามพระยาเวว่าควรที่ข้าพระองค์จะไปต่อสู้กับคนฟิลิสเตียเหล่านี้หรือไม่ และพระยาเวตรัสกับดาวิดว่าจงไปต่อสู้พวกฟิลิสเตียและช่วยกู้เมืองเคอีลาไว้แต่พวกของดาวิดเรียนท่านว่าดูสิพวกเราอยู่ในยูดาห์นี่ก็ยังกลัวอยู่ ถ้าพวกเราขึ้นไปยังเคอีลาสู้รบกับกองทัพของฟิลิสเตียเราจะยิ่งกลัวมากขึ้นเท่าใดแล้วดาวิดก็ทูลถามพระยาเวอีกและพระเจ้าตรัสตอบท่านว่าจงลุกขึ้นลงไปยังเคอีลาเถิดเพราะเรา จะมอบพวกฟิลิสเตียไว้ในมือของเจ้าและดาวิดกับพวกของท่านก็ไปยังเคอีลาต่อสู้กับพวกฟิลิสเตียนำเอาฝูงปศุสัตว์ของพวกเขาไปและทำให้พวกเขาสูญเสียมากดังนั้นดาวิดก็ได้ช่วยกู้ชาวเมืองเคอีลาไว้เมื่ออาบิยาธาบุตรของอาหิเมเลกหนีไปหาดาวิดที่เมืองเคอีลานั้นเขาถือเอโฟดลงมาด้วยมีคนไปทูลซาอูลว่าดาวิดมาที่เคอีลาแล้วซาอูลจึงตรัสว่า พระเจ้าทรงมอบเขาไว้ในมือเราแล้วเพราะเขาขังตัวเอง เมื่อเขาเข้าไปในเมืองที่มีประตูและด่านและซาอูลส่งให้เรียกทหารทั้งปวงเข้าสงครามให้ลงไปยังเคอีลาเพื่อล้อมดาวิดกับพวกของท่านไว้ ดาวิดทราบว่าซาอูลทรงวางแผนทำร้ายท่านท่านจึงพูดกับอาบิยาธาปุโรหิตว่าจงนำเอโฟดมาที่นี่เถิด ดาวิดกราบทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ได้ยินแน่ว่าซาอูลทรงหาช่องทางที่จะมายังเคอีลาเพื่อทำลายเมืองนี้เพราะข้าพระองค์เป็นเหตุประชาชนชาวเคอีลาจะมอบข้าพระองค์ไว้ในมือท่านหรือซาอูลจะเสด็จลงมาดังที่ผู้รับใช้ของพระองค์ได้ยินนั้นหรือ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลขอพระองค์ทรงบอกผู้รับใช้ของพระองค์เถิดและพระยาเวห์ตรัสว่าเขาจะลงมาแล้วดาวิดจึงกราบทูลว่าประชาชนชาวเคอีลาจะมอบข้าพระองค์และพวกของข้าพระองค์ไว้ในมือของซาอูลหรือและพระยาเวห์ตรัสว่าพวกเขาจะมอบแล้วดาวิดกับพวกของท่านซึ่งมีประมาณหกร้อยคนก็ลุกขึ้นไปจากเคอีลา และพวกเขาก็ไปตามที่ที่เขาจะไปได้ เมื่อมีคนไปทูลซาอูลว่าดาวิดหนีไปจากเคอีลาแล้วซาอูลก็ทรงเลิกการติดตามและดาวิดก็อยู่ตามที่กำบังเข้มแข็งในถิ่นทุรกันดารและอยู่ในแดนเทือกเขาแห่งถิ่นทุรกันดารซีฟและซาอูลก็ทรงแสวงหาท่านทุกวันแต่พระเจ้าไม่ได้ทรงมอบท่านไว้ในมือของซาอูลและดาวิดเห็นว่าซาอูลเสด็จออกมาเพื่อฆ่าท่าน ดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารซีฟที่โฮเรสและโยนาธานราชบุตรของซาอูลลุกขึ้นไปหาดาวิดที่โฮเรสและทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าโยนาธานพูดกับท่านว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่ามือของซาอูลเสด็จพ่อของฉันจะหาท่านไม่พบ ท่านจะได้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลและฉันจะเป็นที่สองรองจากท่าน ซาอูลเสด็จพ่อของฉันก็ทราบเรื่องนี้ด้วยและทั้งสองก็ทำพันธสัญญาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ดาวิดยังค้างอยู่ที่โฮเรสและโยนาธานก็กลับไปวัง ชาวซีฟขึ้นไปหาซาอูลที่กิเบอาทูลว่าดาวิดได้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพวกข้าพระบาทในที่กำบังเข้มแข็งที่โฮเรสบนเนินเขาฮาคีลา ซึ่งอยู่ใต้เยชิโมนไม่ใช่หรือข้าแต่พระราชาเมื่อใดที่ปรารถนาเสด็จลงไปขอเสด็จลงไปส่วนพวกข้าพระบาทจะมอบเขาไว้ในพระหัตถ์ของพระราชาและซาอูลตรัสว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรแก่พวกท่าน เพราะพวกท่านปราณีเราขอจงไปหาดูให้แน่นอนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับที่ที่เขาอยู่ใครเห็นเขาที่นั่นบ้างเพราะมีคนบอกข้าว่าเขาเจ้าเล่ห์จริงๆ จงดูให้รู้ที่ซุ่มทั้งหมดที่เขาซ่อนตัวที่นั่นและกลับมาหาเราด้วยข้อความที่แน่นอน แล้วเราจะไปกับพวกท่านถ้าเขาอยู่ในเขตแดนนั้นเราจะค้นหาเขาในตระกูลยูดาห์ทั้งหมด พวกเขาก็ลุกขึ้นไปอย่างซีฟก่อนซาอูล ดาวิดกับพวกของท่านอยู่ในถิ่นทุรกันดารมาโอน ในอาราบาใต้เยชิโมน ซาอูลกับพวกของพระองค์ก็ค้นหาท่านมีคนบอกดาวิดท่านจึงลงไปยังศิลาและอยู่ในถิ่นทุรกันดารมาโอน เมื่อซาอูลทรงทราบก็ทรงติดตามดาวิดไปในถิ่นทุรกันดารมาโอน ซาอูลเสด็จไปฟากภูเขาข้างหนึ่งดาวิดกับพวกของท่านอยู่ที่ภูเขาอีกฟากหนึ่งดาวิดก็รีบหนีไปจากซาอูลเพราะซาอูลกับพวกของพระองค์ล้อมเข้ามาใกล้ดาวิดกับพวกของท่านเพื่อจะจับแต่มีผู้สื่อสารคนหนึ่งมาทูลซาอูลว่าขอรีบเสด็จกลับเพราะพวกฟิลิสเตียมาปล้นแผ่นดินซาอูลจึงเสด็จกลับจากการไล่ตามดาวิดไปรบกับพวกฟิลิสเตียเขาจึงเรียกที่นั้นว่าศิลาพ้นภัยดาวิดก็ขึ้นไปจากที่นั่นไปอาศัยในที่กำบังเข้มแข็งแห่งเอนเกดี หนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ ดาวิดไว้พระชนซาอูล ต่อมาเมื่อซาอูลเสด็จกลับจากการไล่ตามพวกฟิลิสเตียแล้วมีคนมาทูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารเอนเกดีแล้วซาอูลก็ทรงนำพล สามพัน คนที่คัดเลือกจากคนอิสราเอลทั้งหมดไปค้นหาดาวิดกับพวกของท่านที่หินเลียงผาและพระองค์เสด็จมาที่คอกแกะริมทาง ที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่งและซาอูลก็เสด็จเข้าไปปลดทุกข์ส่วนดาวิดกับพวกของท่านนั่งอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำพวกของดาวิดก็เรียนท่านว่าดูเถิดวันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าดูเถิดเราจะมอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้าและเจ้าจะทำกับเขาตามที่เจ้าเห็นควรแล้วดาวิดก็ลุกขึ้นย่องเข้าไปตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูลหลังจากนั้นดาวิดสำนึกผิดเพราะท่านตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูล ท่านพูดกับพวกของท่านว่าขอพระยาเวห์ ทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งนี้ต่อเจ้านายของข้าพเจ้าผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้คือที่จะเหยียดมือออกต่อสู้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ดาวิดตำหนิคนของท่านด้วยถ้อยคำเหล่านี้ และไม่ยอมให้พวกเขาทำร้ายซาอูล และซาอูลก็ทรงลุกขึ้นออกจากถ้ำเสด็จไปตามทางของพระองค์ จากนั้นดาวิดก็ลุกขึ้นด้วยและออกไปจากถ้ำร้องทูลซาอูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทและเมื่อซาอูลทรงเหลียวดูด้านหลัง ดาวิดก็ย่อตัวลงซบหน้าถึงดิน และดาวิดทูลซาอูลว่าทำไมพระองค์ทรงฟังถ้อยคำของคนที่กล่าวว่า ดูเถิดดาวิดแสวงหาที่จะทำร้ายพระองค์ดูเถิดวันนี้พระเนตรของฝ่าพระบาทประจักษ์แล้วว่าพระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทในวันนี้ไว้ในมือของข้าพระบาทที่ในถ้ำและบางคนขอให้ข้าพระบาทประหารฝ่าพระบาทเสียแต่ข้าพระบาทก็ได้ไว้พระชนของฝ่าพระบาทข้าพระบาทพูดว่าข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ทอดพระเนตรเถิดเสด็จพ่อของข้าพระบาทขอทอดพระเนตรชายฉลองพระองค์ในมือของข้าพระบาทเพราะข้าพระบาทตัดชายฉลองพระองค์ออก และไม่ได้ประหารฝ่าพระบาทเสีย ขอฝ่าพระบาททรงทราบและทอดพระเนตรเถิดว่า ในมือของข้าพระบาท ไม่มีความผิดหรือการกบฏข้าพระบาทไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาทแม้ว่าฝ่าพระบาทกำลังทรงล่าชีวิตของข้าพระบาทเพื่อจะทำลายเสียขอพระยาเวห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทและฝ่าพระบาทขอพระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนข้าพระบาทต่อฝ่าพระบาทแต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาทดังสุภาษิตโบราณว่าความอธรรมก็ออกมาจากคนอธรรมแต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท พระราชาแห่งอิสราเอลทรงออกมาตามใคร ฝ่าพระบาททรงตามใครทรงไล่ตามสุนัขที่ตายแล้วหรือทรงไล่ตามตัวหมัดตัวหนึ่งหรือ เพราะฉะนั้นขอพระยาเวห์ทรงเป็นผู้พิพากษาทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทกับฝ่าพระบาท ขอทอดพระเนตรขอทรงว่าความฝ่ายข้าพระบาท และขอทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากหัตถ์ของฝ่าพระบาทหลังจากที่ดาวิดทูลถ้อยคำนี้ต่อซาอูลจบแล้วซาอูลตรัสว่าดาวิดบุตรของข้าเอ๋ยนั่นเป็นเสียงของเจ้าหรือ ซาอูลก็ทรงส่งเสียงกันแสงพระองค์ตรัสกับดาวิดว่าเจ้าชอบธรรมยิ่งกว่าข้าเพราะเจ้าตอบแทนข้าด้วยความดี ในเมื่อข้าเองตอบแทนเจ้าด้วยความร้ายเจ้าแสดงในวันนี้แล้วว่าเจ้าทำความดีต่อข้าอย่างไรในการที่เจ้าไม่ได้ประหารข้าเสียในเมื่อพระยาเวห์ทรงมอบข้าไว้ในมือของเจ้าแล้วเพราะว่าใครพบศัตรูของตน เขาจะปล่อยไปโดยเดียวหรือดังนั้นขอพระยาเวห์ ประทานสิ่งที่ดีแก่เจ้า สนองการที่เจ้าได้ทำแก่ข้าในวันนี้บัดนี้ดูเถิดข้ารู้แล้วว่าเจ้าจะเป็นพระราชาแน่ และราชอาณาจักรอิสราเอลจะตั้งมั่นอยู่ในมือของเจ้าดังนั้นบัดนี้จงปฏิญาณต่อข้าในพระนามของพระยาเวห์ว่า เจ้าจะไม่ตัดพงศ์พันธุ์ของข้าเสียเมื่อข้าตายไป และจะไม่ทำลายชื่อของข้าจากพงศ์พันธุ์บิดาข้าดาวิดก็ปฏิญาณให้ต่อซาอูลแล้วซาอูลก็เสด็จกลับพระราชวังและดาวิดกับพวกของท่านก็ขึ้นไปที่กำบังเข้มแข็ง